ออกไปทำธุระมาครับโอ้คิดถึงเมียมากเป็นคนมีเมียสวยมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละออกไปไหนไม่นานก็อยากกลับบ้านมาหาเมียดูสิป้ายเนี่ยยังอยู่เลยเพราะว่าไม่อยากให้ใครกับเมียเนี่ยมาตีกันในบ้านโอ้ยเมียจ๋าคิดถึงจังเลยทำอะไรอยู่จ้าไหนหันหน้ามาให้ผัวดูหน่อยสิ
รดน้ำต้นไม้เบื่อจังเลยเนี่ยเป็นคนสวยแล้วผู้ชายชอบลุงลังอ่ะ
ไหน มาหันหน้ามาให้ผัวหายคิดถึงหน่อยสิเฮ้ยไปโดนอะไรมาอย่าบอกนะว่าไปควัดกับหมาข้างบ้านมา
เอาก็เธอบอกว่าติดป้ายระวังเมียดุไม่ใช่เหรอก็นี่ไงประกาศศักดาแย่งพื้นที่มีหมามาเยี่ยวหน้าบ้านเลยไปฟัดกับหมาหน้าบ้านมา
<laughs>
<laughs> เปล่าไม่ใช่
ฟัดยังไงแพ้หมา <laughs>
<laughs> ไม่ใช่เนี่ยไปซื้อน้ำตบมาเนี่ยเป็นคนหน้าด้านก็เลยตบแรงๆจะได้เข้าก็เลยตบแบบว่าเทใส่มือ กลัวไม่เข้าหน้ากลัวของ
หน้าก็เลยช้ำ
เขาบอกว่าเป็นน้ำตบฟอร์มาลีน ฮะไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
มันอะไรอะ
มันเป็นน้ำตกฟูเลอรีน
น้ำตบฟูเลอรีนเอ๊ะ กลัวเข้าใจมาตลอดว่ามันเป็นฟอร์มาลีนก็หยอดใส่ปากตบไปตบมาตบขนาดนี้แล้วคุณคิดว่าสวยไหม
ฉันเข้าบ้านดีกว่าไปแล้วไม่อยากสนทนาด้วย
ไหนก็บอกว่าใช้แล้วสวยวะฟูเลอรีนน้ำตบฟูเลอรีนกระจ่างใสลดรอยสิวรูขุมขนเล็กลงเนี่ยเอาไปหยอดด้วยยีจะได้เล็กลง <laughs> หรือว่ากูใช้ผิดวิธีวะ นี่เธอไม่คิดจะสนใจฉันบ้างเลยเหรอ
สนใจทำไมคนไม่สวยก็อยู่ส่วนคนไม่สวยไป
อะไรที่เธอมาตัดสินแล้วฉันไม่สวยล่ะ
ดูหน้าสิเนี่ยฮะ ถามจริงอยู่บ้านเนี่ยไม่คิดจะแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆหรือไงฮะ
เดี๋ยวฉันจะเล่นมายากลให้ดูด้วยนี่เลยน้ำตบเอสึ SOS นะน้ำตบฟูเรรีนช่วยให้รูขุมขนกระชับหน้าไม่แห้งตึงขาวสว่างสดใสแค่เทลงบนฝ่ามือ <laughs> ทั้งเช้าและก่อนนอน เสร็จแล้วดูสิตบปุ๊บสวยปั๊บเป็นไงล่ะคะผัวขา
โอ้โห สวยได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ่ะก็มีทุนเดิมอยู่ความสวยน่ะ
นี่ตบปุ๊บสวยปั๊บเลยเหรอ
ใช่ก็นี่เลย SOS ค่ะผลิตภัณฑ์ SOS หรือ OS SOS ตบแล้วตบมันตบแล้วสวยนะคะใช้ไปเลยค่ะฟูลรีนเบเวอร์อยากลองตบบ้างไหม
ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ที่หายไป2 ชั่วโมงหายไปไหน
ฮะ10 นาที10 นาทีปิ๊ง
<laughs> อยากลองตบด้วย
อยากลองตบด้วยใช่ไหม่
ใช
เสร็จกู <laughs> เดี๋ยวเจอกัน
3
มาเถอะค่ะคุณวิทย์มาให้เมียตบซะดีๆบอกไว้เลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยอยู่บ้านเราก็สวยได้ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีกะหรี่ใช้แล้วดังกระเทยใช้แล้วปังมีผัวเลย <laughs> มาให้คุณวิทย์ใช้นิดนึงช่วงนี้เนี่ยคลินิกเขาก็ปิดพอคลินิกปิดเนี่ยเราก็ดูแลผิวอยู่ที่บ้านบีบใส่ค่ะ พร้อมไหมคะ
ครับ โอ้ย
นะ
ตบแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
กลัวไม่เข้าหน้า
อ้ายเจ็บ
โอ้โหคุณวิทย์ขาตบทีเดียวหน้าใสปิ๊งเลยนะคะเอาเป็นว่านะคะใครถ้าอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ SOS หรือ SOS เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำตบที่ซึมซาบเข้าสู่ผิวที่ค่อนข้างแห้งและก็ปรับสมดุลผิวและที่สำคัญค่ะทำให้รูขุมขนกระชับให้ผิวหน้ากระจ่างสว่างใสใช้ง่ายแค่เช้าและก่อนนอนหน้าคุณก็จะสวยแบบนี้นะคะไม่ต้องตบแรงเหมือน MadamPam นะคะเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวช้ำนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้เนี่ยคุณฤทธิ์ก็หล่อแล้วอ่ะแพมก็สวยแล้วอ่ะทำอะไรต่อดีล่ะคะอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
ใช่ โอ้โห ใช่เลยจ้ะเราต้องทำสิ่งนั้น
อ้าว คน
นอน
โอเคงั้นขอไปนอนก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปตามหากันนะคะน้ำตบฟูเรรีนค่ะเลิศดีงามพระราม 8ของดีและถูกมีอยู่จริงค่ะ S SOS หรือ SOS ค่ะ